สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับตัวเลขเด็ดตัวเลขดังอีกแล้วเนาะพี่น้อง ตัวเลขสูตรคำนวณของปู่สามแปดเนาะพี่น้องงวดนี้ให้มาแล้วงวดสิ้นปีเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองห้าหกสามกะ เป็นหวดสิ้นปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่พร้อมเนาะพี่น้องปู่เพิ่นกะคำนวณออกมาให้แล้วเอามาให้พี่ให้น้องเฮาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลแค่นั้นเนาะพี่น้องโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ หวยปู่สามแปดนี่กะเพิ่นกะให้มากะมีหวดเข้าบ้างบ่เข้าบ้างเนาะพี่น้องเนาะกะเอามาให้ทุกท่านเป็นแนวทางเท่านั้นพิจารณาดูเอาเองเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่ให้เพิ่นก็จะเน้นไปทางเลขแปดห้าเนาะพี่น้องตัวแปดห้าถ้าจะวิ่งก็วิ่งห้าเนาะพี่น้องแปดห้านี่ตัวปู่เพิ่นเก่งเลยแล้วก็มีแปดเจ็ดสี่ห้าห้าสองสามหนึ่งสี่สองแปดหกเนาะพี่น้องก็เป็นหวดสิ้นปีก็เอามาให้ทุกท่านเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคแค่นั้นบ่ได้มีเจตนามอมเมาเนาะพี่น้องก็โปรดใส่วิจารณญาณของไผของมันในการรับชมเนาะถามว่าหวยปู่สามแปดเพิ่นเข้ามาหลายหวดบ่เข้าบ่อยบ่อันนี้การันตีให้กะมีส่วนมากก็จะเข้าเนาะพี่น้องส่วนมากเข้าแต่น้อยหวดมากที่จะบ่เข้าเนาะพี่น้องก็เป็นแค่แนวทางให้พี่ให้น้องเฮาก็ใส่วิจารณญาณของไผของมันในการรับชมเนาะก่อนสิ้นปีก็ขอให้พี่น้องเฮาจงโชคดีแล้วก็มีโชคมีชัยขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะ